สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนโฮมฮัก channel ครับผมวันนี้บ่าวเอจะพาทุกท่านมาชมการอัปเดตแปลงเพาะกล้าในถาดหลุมนะครับเป็นข้าวเหนียวกำใบเขียวนะครับที่บ่าวเอได้เพาะไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ครับผมเป็นการอัปเดตต้นกล้า หก วันนะครับผมหลังการเพาะกล้าสังเกตได้ว่านะครับ ใบกล้านะครับหรือว่าใบเข่าของเฮานะครับ เริ่มที่จะ สูงขึ้นมากนะครับเหนือผ้าคลุมแล้วนะครับผมนะครับมื้อนี้บ่าวเอก็เลยจะทำการรื้อผ้าคลุมออกจากแปลงเพาะกล้านะครับ เพื่อที่จะให้ต้นกล้านะครับ ได้เจริญเติบโตต่อไปนะครับเนาะถ้าเฮาคลุมไว้แบบนี้นะครับ ต้นกล้าสิบ่ได้ถูกแสงแดดนะครับ ผมแล้วก็จะทำให้แปลงเพาะกล้าของเฮานะครับ เกิดเชื้อโรคเชื้อราได้ง่ายนะครับ ผม อ่า ถ้ายาวไปกว่านี้นะครับ มันก็จะรื้อได้ยากนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้องนั่นเห็นบ่ ที่จริงนะครับ มือที่เฮาจะรื้อผ้าคลุมออกนะครับเฮาบ่ควรที่จะรดน้ำนะครับ หลังจากที่รื้อผ้าคลุมออกแล้วเนาะก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากรื้อผ้าคลุมแล้วเฮาค่อยทำการรดน้ำนะครับ ผม รดน้ำเช้าเย็นปกตินะครับ ผมถ้าฝนตกก็บ่ต้องรดน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ อากาศค่อนข้างจะมีความชื้นแน่เพราะว่าฝนตกนะครับ แล้วก็อีกอย่างข้างบนก็จะเป็นผ้าสแลนคลุม แสงแดดบ่ได้ส่องถึงพื้นถาดโดยตรง อ่าบ่ได้ส่องถึงแปลงเพาะกล้าของโดยตรงเนาะมันจะมีสแลนกรองแสงอยู่นะครับความชื้นก็อยู่ได้ยาวนานแหน่จักหน่อย นะครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ต้นกล้าอายุหกวันหลังการเพาะกล้านะครับผม ถ้าเป็นผ้าสแลนคลุมนะครับก็จะรื้อได้ง่ายแหน่จักหน่อยนะครับพอดีนี่เป็นผ้าด่างเขียวนะครับผ้ามุงฟ้าอ่า ผ้ามุงฟ้าผ้าล้านตากเขาเฮานะครับรูของเขามันจะเป็นรูน้อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ใบเขาเฮาก็เริ่มที่จะนะครับมีความกว้างแล้ว ขยายใบแล้วนะครับ ผมจากเมื่อวานนะครับ ใบเป็นนอแหลมๆนะครับแหลมๆขาวๆนะครับมื้อนี้ก็เป็นใบเขียวๆแล้วก็เริ่มที่จะแตกใบกว้างนะครับ ผม มื้ออื่นนี่คาดว่าน่าจะ ใบใหญ่ใบยาวกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้องเด้อ มีคนถามมาว่าหลังจากการเพาะกล้านะครับ ได้กี่วันนะครับ ถึงสามารถนำลงไปปักดำได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ การดูแลอยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นกล้าของเรานะครับถ้ารากของเขาเดินได้ดี เดินได้ไวต้นกล้ามีความสูงงามเร็วนะครับกะสิบสามวันขึ้นไปนะครับผม แต่ถ้าต้นกล้าเฮาโตช้านะครับผมกะสิบห้าวันถึงยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนก็ยังได้นะครับนี่อย่างเช่นต้นกล้าพวกนี้นะครับผมเป็นต้นกล้าข้าวเหนียวดอพิกุลนะครับ ยี่สิบเจ็ดมือแล้วครับผม ยี่สิบเจ็ดมือแล้วเห็นบ่นี่ นะครับก็ยังบ่ทันได้นำไปปักดำเพราะว่ายังบ่ทันได้ ว่างนะครับยังบ่ทันได้ว่างบ่ทันได้มีเวลาอีกประมาณ สองสาม มื้อข้างหน้าพุ่นล่ะครับ นะครับช่วงนี้ก็มีงานนะครับเนาะ มีงานเข้ามาอยู่นะครับแต่ยังบ่ทันได้ว่างมีเวลาได้มาปักดำกระจงไว้ก่อนกระรดน้ำเลี้ยงต้นกล้าไว้เช้าเย็นเหมือนเดิมนะครับผมนี่ต้นกล้าข้าวเหนียว ก่ำใบเขียวนะครับอายุหกวันประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับมีขอสอบถามอีหยังกะคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อ คอมเมนต์มาหรือทัก inbox มาก็ได้เดี๋ยวบ่าวเอจะแบ่งปันความรู้นะครับเนาะ บ่าวเอบ่ได้เพาะกล้าขายเด้อครับพี่น้อง เพาะกล้าไว้สำหรับดำนาเจ้าของเองนะครับผมว่าพื้นที่เฮามันมีบ่หลายพื้นที่ในการวางถาดกล้า นะครับถาดเพาะกล้าเฮาก็มีบ่หลายนะครับผมการขนส่งการเคลื่อนย้ายมันก็ลำบากนะครับผม นะครับต้นทุนในการขนส่งก็สูงนำนะครับ เว้นแต่ว่า ผู้ที่อยากได้ไปอ่าอยากได้ต้นกล้านะครับบ้านใกล้เรือนเคียงอยู่ใกล้ๆกัน สามารถมารับต้นกล้าไปเองนะครับ จึงค่อยว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเอบ้านสวนโฮมฮักด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ